สวัสดีครับ คุณเคยได้ยินสำนวนนี้หรือเปล่า น้ำมันร้อนหมูเป็น น้ำมันเย็นหมูตาย สำนวนนี้มีที่มาอย่างไร และเกี่ยวข้องอะไรกับการทำอาหาร เราไปติดตามพร้อมกันครับ วันนี้นะครับ เชฟจะมาทำการทดลองนะครับ เพื่อให้ความแตกต่างระหว่างวิธีการทำอาหาร เมนูเดียวกันแต่ทำสองลักษณะ
แบบที่ 1 นะครับ เชฟจะทดลองโดยการเอาน้ำมันใส่ไปในกระทะ เมื่อน้ำมันร้อน เชฟจะถ่ายน้ำมันออก แล้วเอาน้ำมันที่เย็นนะครับ เติมใส่กระทะไปใหม่ การทดลองแบบนี้นะครับ จะเป็นการถ่ายความร้อนนะครับ เมื่อเอาหมูลงไปนะครับ คนในกระทะ จะไม่ทำให้ติดกระทะ เพราะว่าเราถ่ายเทความร้อนของน้ำมัน ส่วนการทดลองอีกแบบหนึ่งนะครับ ผมจะนำน้ำมันใส่พร้อมกับกระทะนะครับ แล้วก็เอาของลงไปผัดใส่เลย ผลที่ได้นะครับ ก็คือการติดกระทะนะครับ คนยังไงก็ไม่ไปครับ แบบนี้ครับ การทดลองแบบนี้จึงได้ชื่อว่า ถ้าน้ำมันร้อนจะทำให้หมูติดกระทะ ทำให้หมูคืนชีพ แต่ถ้าน้ำมันเย็นนะครับ จะทำให้เนื้อสัตว์ไม่ติดกระทะ ทำให้หมูตาย
เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับการทดลอง ได้ประโยชน์อะไรจากคลิปนี้ ถ้ามีประโยชน์นะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เชฟ เพื่อสร้างสรรค์คลิปดีๆต่อไป ขอบคุณมากครับ